สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมปั๊มสูบน้ำโคชินนะครับ4 จังหวะ 35 ซีซี <laughs> นี่เดิน slow เบาๆก่อน โอ้ว่าแล้วทำไมน้ำมันขยึกขยือคือปลายสายมัน นี่เดินเบาๆนะครับ4 จังหวะ 35 ซีซีครับมือ2จากญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมครับ ประมาณ115 ลิตรต่อนาทีนะฮะ ราคา 3,500 บาทเครื่อง 35 ซีซี 4 จังหวะ สตาร์ทเบา นี่ โอ้โห สายไม่ได้แถมนะคุณผู้ชมนะสายดูดกับตัวท่อตรงนี้ไม่ได้แถมนะครับเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อเอาจากร้านค้าใกล้บ้านได้เลย ดับเครื่องก็ตรงนี้ 1 นิ้วนะเข้าออก1 นิ้วนะ เป็นตัวสตาร์ทเบาเนี่ยเวลามันทำงานเราไม่ต้องไปเร่งก็ได้ครับปล่อยให้มันทำงานอย่างเงี้ยเดินเบาๆไป สวยครับ เครื่องใช้งานน้อย เสียงไม่ดังไม่หนวกหู ดับตรงนี้ก่อน วิธีการเล่นก็กรอกน้ำให้เต็มโข่งแค่นั้นเองครับหลังเลิกใช้ก็คายน้ำออกจากโข่งนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิม โคชิน4 จังหวะก็คือจริงๆนะตอนนี้ก็เครื่องยนต์ก็เป็นพวกโรบินมากีต้านั่นแหละแต่มันเปลี่ยนเปลือกนะครับ35 ซีซี อ่ะเผื่อใครสนใจเนาะสภาพดีลานสตาร์ทเบานะครับ พอดีผมถ่ายคนเดียวไงไม่งั้นก็จะโชว์สตาร์ทอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ติดง่ายครับติดง่ายสวัสดีครับ